มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับแกงเลียง ยายก็เฮ็ดตามสูตรของยายล่ะ ปลาที่หามาได้ ก็เอามาตากแดดแล้วก็เอามา เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ทอดก็ได้ หรือทอดกินเหลือแล้วก็เอามาแกงเลียงพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้าก็หาเอานำสวนเฮาล่ะพี่น้อง นี่ผักตำลึง มีบวบ เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องนี่ ยายก็ตำเครื่องแกง บักพริกแห้งแหน่ หัวหอมแดงแหน่ กระชายแหน่ พริกไทยดอลงไปหน่อยหนึ่ง ตำโขลกใส่กันพี่น้อง นี่กะปินำ แกงเลียงบ้านๆ พี่น้อง สูตรของยายโจมจ้า นี่ปลาที่เหลือจากกินทอด อันนี้เฮาเอามาแกงเฮ็ดดัดแปลงได้หลายอย่างพี่น้อง ซดฮ้อนๆ ก็เข้าท่าอยู่เด้พี่น้อง กินก็เด้อ โอ้ย สุดยอดแซ่บ วิธีแกงยายก็เอาสูตรของยายล่ะ ก็มีน้ำปลาร้าเหมือนเดิม แล้วก็ตำกุ้งแห้งใส่นำจักหน่อย มีเครื่องแกง มีกระชาย มีหัวหอมแดง มีบักพริกแห้ง กะปิ โขลกใส่กัน เอาเนื้อปลาโขลกใส่นำจักหน่อย ใส่แล้วก็เป็นกระสาย โอ้ย บัดนี้ก็มาบีปลาใส่นี่พี่น้องนี่ บีปลาที่เฮาหามาได้ล่ะ มาแกงใส่ เฮ็ดได้หลายหลากหลายเมนูพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้ แซ่บของยายเด้ เออ พี่น้องเอ้ย ยายกินข้าวกันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า